พระพุทธเจ้าประทับที่ตำบลอุรุเวลาเสนานิคม พอสมควรแก่อัธยาศัย ก็คือพอสมควรแก่เวลาแล้ว ตอนนี้ได้สาวกอีกมากมาย พระองค์ก็พาสาวกไปยังตำบลคยาศีสะ แล้วก็ประทับอยู่ที่นั่น ทรงพิจารณาเห็นอินทรีย์ของภิกษุที่บวชใหม่ทั้งหลาย มีอาการเหนื่อยล้าแล้ว จึงตรัสเรียกภิกษุเหล่านั้นมาประชุมพร้อมกัน โดยรอบแล้วแสดงพระธรรมเทศนา ชื่อว่า อาทิตตปริยายสูตร ทรงเปรียบเทียบสิ่งทั้งปวงเป็นของร้อนดุจเดียวกับไฟ เพื่อให้เหมาะสมกับอัธยาศัยของภิกษุใหม่ผู้เคยเป็นชฎิลที่บูชาไฟมาก่อน ทรงแสดงถึงอายตนะภายในคือตา หู จมูก ลิ้น กายและใจ บอกว่าเป็นของร้อน อายตนะภายนอกคือรูป รูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ และธรรมารมณ์ก็เป็นของร้อน และความรู้สึกว่าเป็นสุข เป็นทุกข์ ไม่สุข ไม่ทุกข์ เพราะตาเห็นรูปหรือหูได้ยินเสียงเป็นต้น ก็ว่าเป็นของร้อน ใจความโดยสรุปก็คือ เมื่อตาเห็นรูป หูได้ยินเสียง จมูกได้กลิ่น ลิ้นได้ริมรส กายได้สัมผัส และใจกระทบอารมณ์ ก็จะทำให้เกิดความเร่าร้อน ร้อนเพราะราคะ ร้อนเพราะโทสะ ร้อนเพราะโมหะ ผู้ที่ได้สดับและรู้เท่าทันกิเลสเหล่านี้ ย่อมเบื่อหน่ายในสิ่งทั้งปวง เมื่อเบื่อหน่าย ย่อมคลายกำหนัด เมื่อคลายกำหนัด จิตก็ไม่ยึดมั่น ไม่ถือมั่นในสิ่งเหล่านั้น นี่เป็นการแสดงธรรมของพระพุทธเจ้านะครับ ซึ่ง กล่าวตรงนี้ก็ถือว่ากล่าวโดยย่อ พระพุทธองค์ทรงแสดงแล้วก็เปรียบเทียบอายตนะภายนอกอายตนะภายในกับไฟเนี่ยก็เนื่องจากว่าชฎิลเหล่านี้มีความรู้เรื่องไฟ และการบูชาไฟมาก่อน ในขณะที่พระพุทธเจ้าแสดงพระธรรมเทศนาอยู่นั้น ภิกษุชฎิล ทั้ง หนึ่งพันสามร้อย รูปก็ทรงกระแสจิตไปตามวาระแห่งการเทศนาของพระองค์ จิตของพวกชฎิลหรือพระใหม่ที่แปลงกลายมาจากชฎิล หรือว่าเมื่อก่อนนี้เป็นชฎิลแต่ว่าตอนนี้บวชเป็นพระแล้วเนี่ยก็ได้ละจากกิเลสทั้งปวงสำเร็จเป็นพระอรหันต์ด้วยกันทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อย รูป อุรุเวลกัสสปะเมื่อได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้ว ก็ได้ช่วยกิจการการประกาศศาสนาของพระพุทธเจ้าเป็นอย่างมาก นอกจากนั้นยังได้ช่วยแบ่งเบาภาระของบรมศาสดาอย่างมากอีกด้วย โดยเฉพาะเมื่อสำเร็จเป็นพระอรหันต์ใหม่ๆ ก็ได้ติดตามพระบรมศาสดาไปสู่กรุงราชคฤห์ พระพุทธองค์ประทับณลัทธิวันสวนตาลหนุ่ม พระเจ้าพิมพิสารทรงทราบ ก็จึงพร้อมด้วยพราหมณ์และคฤหบดีชาวเมืองมคธจำนวนสิบสองนหุต นหุตก็เป็นจำนวนที่นับคนก็ถือว่าเป็นจำนวนมากนะครับ ได้มาเข้าเฝ้ากราบถวายบังคมพระบรมศาสดา แล้วก็ประทับนั่งณที่ควรส่วนแก่พระองค์แล้ว ส่วนบริวารที่ติดตามมานั้นต่างก็แสดงกิริยาอาการต่างๆกัน ก็คือบางพวกก็ถวายบังคม บางพวกก็กราบทูลสนทนา บางพวกก็ประกาศชื่อและตระกูลของตน บางพวกก็นั่งเฉยๆ บางพวกก็คุยกันเอะอะเสียงดังอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าคนเหล่านั้นเนี่ยยังไม่แน่ใจว่า ระหว่างพระบรมศาสดากับอุรุเวลกัสสปะนั้นเนี่ยใครเป็นศิษย์ใครเป็นอาจารย์กันแน่ เพราะว่าอุรุเวลกัสสปะก็เป็นเจ้าสำนักใหญ่มีคนเคารพนับถือมากมายและได้รับยกย่องว่าเป็นพระอรหันต์องค์หนึ่งเช่นเดียวกัน พระพุทธองค์ทรงทราบวาระจิตของคนเหล่านั้นเป็นอย่างดี เพื่อปลดเปลื้องความสงสัยของคนเหล่านั้นจึงตรัสถามอุรุเวลกัสสปะว่า
กัสสปะ เธออยู่ในอุรุเวลาเสนานิคมมานาน เป็นอาจารย์สั่งสอนชฎิลให้บำเพ็ญพรตจนซูบผอม เธอเห็นโทษอะไรหรือ จึงเลิกละการบูชานั้นเสีย
นี่เป็นคำถามของพระพุทธเจ้าถามสาวกของตนเองเพื่อที่จะแก้ความสงสัยของบริวารพระเจ้าพิมพิสารที่มาเข้าเฝ้า อุรุเวลกัสสปะตอนนี้เป็นพระแล้วนะครับเมื่อได้ฟังดังนั้นก็ทราบถึงวัตถุประสงค์เป็นอย่างดีเพราะว่าตอนนี้ตนเองก็เป็นพระอรหันต์แล้วจึงได้กราบทูลว่า
ข้าแต่พระผู้มีพระภาค การบูชายัญทั้งหลาย ล้วนแต่เป็นล้วนแต่มีความมุ่งหมายเพื่อให้ได้มาซึ่งกามคุณ มีรูป เสียง กลิ่น รส และสัมผัส อันน่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ ซึ่งสิ่งเหล่านั้นเป็นของร้อน บัดนี้ข้าพระองค์ได้รู้ชัดแล้วว่า ความรักใคร่พอใจในกามคุณเหล่านั้นเป็นมลทิน ทำใจให้เศร้าหมอง ก่อให้เกิดกิเลสและความทุกข์ จึงละทิ้งการบูชาไฟนั้นเสีย บัดนี้ข้าพระองค์ได้เห็นธรรมอันสงบระงับแล้วพระเจ้าข้า
ครั้นแล้วพระเถระก็ได้ซบศีรษะลงแทบเท้าของพระพุทธเจ้าแล้วประกาศว่า
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระองค์เป็นศาสดาของข้าพเจ้า ข้าพระเจ้าเป็นสาวกของพระองค์
สิ้นเสียงของพระอุรุเวลกัสสปะ ดูจากอากัปกิริยาที่แสดงความนอบน้อมต่อพระพุทธเจ้าทำให้บริวารของพระเจ้าพิมพิสารทั้งหมดเหล่านั้นเนี่ยหายสงสัยน้อมจิตลงไปฟังธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้า พระบรมศาสดาจึงทรงแสดงอนุบุพพิกถาและอริยสัจสี่ให้ฟัง เมื่อจบพระธรรมเทศนา พระเจ้าพิมพิสารพร้อมด้วยบริวาร สิบเอ็ด นหุตได้บรรลุโสดาปัตติผล ส่วนอีกหนึ่งนหุตดำรงอยู่ในไตรสรณคม คือประกาศตนเป็นพุทธมามกะนั่นเอง อุรุเวลกัสสปะเป็นผู้ประกอบด้วยพรหมวิหารธรรม อันเป็นธรรมสำหรับผู้ใหญ่ใช้ปกครองดูแลบริวารให้มีความสุข ซึ่งประกอบด้วยเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ด้วยคุณธรรมเหล่านี้อีกทั้งรู้จักบำรุงจิตใจบริวารด้วยการสงเคราะห์ด้วยวัตถุและสิ่งของ และหลักธรรมะจึงทำให้ท่านสามารถยึดเหนี่ยวจิตใจบริวารเอาไว้ได้ เป็นที่รักเคารพของบริวาร และก็เป็นพุทธสาวกรูปเดียวที่มีบริวารมากที่สุด พระพุทธองค์จึงทรงยกย่องท่านในตำแหน่ง ว่าเป็นผู้เลิศกว่าสาวกทั้งหลายในฝ่ายผู้ที่มีบริวารมาก หลังจากท่านได้เป็นกำลังสำคัญในการประกาศพระศาสนาของพระพุทธเจ้าอีกยาวนานต่อมาจึงได้ดับขันธ์ นิพพานในที่สุด นี่คือเรื่องของพระอุรุเวลกัสสปะ และน้องชายอีกทั้งสองคนนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นสุดยอดสาวกของพระพุทธเจ้า ก็เป็นอันว่า จบสาระเรื่องตำนานเอาไว้ประมาณนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความเจริญในธรรม อย่าลืมกดติดตามอาจารย์เช้า Channel นะครับ เป็นเพื่อนกัน ท่านจะได้รับรู้เรื่องราวใหม่ๆเสมอเสมอ อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเอาไว้นะครับ จะได้เตือนท่านเวลาที่อาจารย์เช้า Channel นำเรื่องใหม่มาเล่า ขอให้มีความเจริญในธรรมอีกครั้งครับ สวัสดีครับ